ใครที่เล่นบอร์ดเกมก็น่าจะรู้กติกาของทั้ง Scrabble แล้วก็เกมเศรษฐีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น Monopoly Scrabble นะคะ ทั้งสองอย่างนี้รวมกันบอกเลยว่าหัวหมุนแน่นอน เพราะว่าจะไม่มีการทอยลูกเต๋าอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าเขาจะกำหนดวิธีการเดินด้วยการให้ผู้เล่น สร้างคำศัพท์บนกระดาน Scrabble ก่อน ซึ่งได้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ ถึงจะเอาไปเดินตัวอวตารในช่องเกมเศรษฐี ซึ่งถ้าอยากจะซื้อทรัพย์สินที่ดินต่างๆใน Monopoly Scrabble นะคะ แค่ใช้เงินซื้ออย่างเดียวนี่ไม่ได้ค่ะ ต้องออกพลังสมองต่อคำศัพท์ให้ตกที่ช่องพิเศษของกระดาน Scrabble ซะก่อน เรียกได้ว่างานนี้ชำนาญการวางแผนและกลยุทธ์ทางธุรกิจเท่าไหร่ก็ไม่พอ ต้องเก่งด้านภาษาแล้วก็ความจำด้วยนะคะ บอร์ดเกมแนวใหม่นี้ค่ะ ทางผู้ผลิตคือ Winning Games โฆษณาว่าใช้เวลาเล่นไม่นานก็จบได้แค่ หนึ่ง ชั่วโมง หรือจนกว่าจะลงตัวอักษร Scrabble จนหมด ส่วนการหาผู้ชนะจะใช้วิธีนับจำนวนเงินสดและมูลค่าทรัพย์สินตามแบบฉบับเกมเศรษฐีค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นการรวมตัวกันของสองบอร์ดเกมรุ่นดึกดำบรรพ์ก็ว่าได้ เพราะว่าเกมเศรษฐีหรือ Monopoly มีต้นฉบับที่ถูกคิดค้นในคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ส่วนเกม Scrabble ถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หรือว่าพูดง่ายๆคือราวหนึ่งศตวรรษก่อนหน้านี้มาแล้วนั่นเองนะคะ